ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะเป็น The Best Comeback Star ก็คือก็คือเป็นรางวัลที่ห่างหายจากวงการไปนาน แล้วก็กลับมาแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ ก็ต้องบอกว่าคือตื่นเต้นมากแล้วก็รางวัลนี้ต้องต้องเป็นรางวัลที่เป็นกำลังใจให้ในเรื่องของการทำงานของเรานะคะ ต้องบอกว่าห่างไปเจ็ดปีกลับมาวันแรกนี่ตื่นเต้นเครียดกลัวไม่มั่นใจทุกอย่างเลย แต่ว่าเราก็ได้กำลังใจดีๆนะคะจากจากพี่หลุยสยามสังวริบุตรผู้กำกับละครเรื่องนี้ได้กำลังใจดีๆจากครอบครัวพี่บุ๊กน้องณดาน้องณดลได้กำลังใจดีๆ ตอนช่วงที่ออกอากาศจากจากแฟนๆทุกคนแฟนคลับทุกคนคุณผู้ชมทุกคนต้องขอบคุณมากๆ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้ต้องขอบคุณเจ้าของรางวัลนี้นะคะมายาชาแนลค่ะ ขอบคุณอาต้อยแอคเนอร์ด้วยค่ะ
พี่กบครับล่าสุดก็ส่งน้องนาดามาแล้ว
น้องนาดา ใช่ค่ะ ก็นิดหน่อยค่ะเล็กน้อย ก็เป็นแม่มดน้อยโรซี่ในพ่อมดเจ้าเสน่ห์
ตัดสินใจอยู่นานไหมครับพี่กบที่แบบให้น้องมาแบบเต็มตัวอย่างนี้
เอ่อคุยกับเขาว่าว่าว่าเขาจะต้องเล่นละคร เขาโอเคไหมคือคือกบดูจากเอ่อที่เขาได้มีโอกาสได้เล่นละครเทิดพระเกียรติอะนะคะณดาชอบเล่นละคร แต่ณดาไม่ชอบร้องไห้ <laughs> เขาก็จะถามชอบสนุกสนานบวกกับละครเรื่องนี้เป็นละครของพี่พี่หลอดนะคะของทางดีด้าที่มีการพูดคุยกันไว้นานแล้ว แล้วก็เอ่อละครเรื่องนี้เป็นละครสนุกสนุกเขาก็เสกไปเสกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสกผิดเสกถูกหายไปหายมา แล้วก็ที่สำคัญคือละครเรื่องนี้น้องณดาได้เล่นอยู่กับแม่ดาวคุณยายดาวดวงดาวจารุจินดา เพราะฉะนั้นก็คิดว่าแม่ดาวสอนลูกสอนแม่แล้วก็น่าจะสอนลูกต่อได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
แววได้เลยใช่ไหมคะลูกไม้ใต้ต้นเลยเนาะ
อืมคือสำหรับกบกบก็ยังมองว่ายังต้องอีกเยอะอะค่ะยังต้องอีกเยอะแต่สำหรับคนอื่นที่มองก็จะบอกว่าได้แค่นี้ก็ถือว่าเก่งแล้วเพราะว่าเป็นเรื่องแรกของเขาแล้วเขาก็ไม่ใช่ทางที่จะมาเล่นละครหนักๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วด้วยเพราะฉะนั้นมันก็เลย <laughs> มันก็เลยเอ่อทำให้ทำให้เรารู้สึกว่าถ้าณดาเขาคือคือถ่ายไปสองวันเนี่ยวันแรกเนี่ยยังไม่ค่อยดีนักวันที่สองเขาดีขึ้นก็ดูเขามีพัฒนาการน่าน่าจะดีขึ้นในในช่วงเรื่อยๆไปถามว่าลูกไม้ใต้ต้นไหมก็ยังตอบไม่ได้
อันนี้ต้อง
<laughs> ต้องรอดูผลงาน
ติวเข้มแค่ไหนครับพี่กบกับเรื่องการแสดงน้อง
เออกบกบไม่ได้ไม่ได้ส่วนส่วนใหญ่ที่ทำก็คือท่องบทพยายามให้เขาท่องบทกันไปเมื่อไหร่ที่ท่องบทได้ซึ่งซึ่งการเล่นละครยากสุดคือท่องบทอะค่ะมันต้องจำบทคนอื่นด้วยว่าเขาพูดจบเมื่อไหร่เราเริ่มพูดเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็กบติวเรื่องนี้ซะเยอะแล้วก็ท่าทางของเขาเพราะว่ามันเป็นละครแฟนตาซีท่าทางวิธีการพูดหน้าตามต้องเยอะกว่าปกตินิดนึงเพราะฉะนั้นก็ก็ดูเรื่องนี้ไปให้เขาแต่ว่าพอไปหน้าฉากแล้วหน้ากองแล้วก็ ได้เท่าที่เขาทำได้ก็ดีแล้ว
ในหนึ่งในหนึ่งอาทิตย์แบ่งเวลาการถ่ายทำยังไงบ้างคะพี่
เออน้องณดาตอนนี้ยังปิดเทอมนะคะ ก็คิวถ่ายเป็นจันทร์อังคารพุธ แต่ว่าหลังจากนี้ก็จะเป็นคิวเสาร์อาทิตย์ค่ะ ถ้าเปิดเทอมแล้วก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์ กบตามไปด้วยทุกวันที่ไปเข้าฉาก เพราะว่าคือก็ไปดูแลเขาด้วยนะคะ เรื่องอาหารการกิน เรื่องนม เรื่องอะไรอย่างงี้ก็ตาม แล้วก็ดูแลเรื่องของการทำงานด้วย เพื่อไม่ให้เป็นภาระกับกองถ่ายมากนัก แล้วก็ช่วยเขา
คือยังไง คือยังไงพี่กบก็จะไม่ให้รับงานแบบจันทร์ถึงศุกร์แน่นอนใช่ไหมฮะ
อะไรนะคะ
คือก็จะไม่ให้รับจันทร์ถึงศุกร์แน่นอนถ้า
ไม่มีทางค่ะ เขา เขาทำ เขาถ่าย เอ่อ เขา เขาเรียนหนังสือ เขาเรียนหนังสือ เพราะฉะนั้นก็จะถ่ายทำแค่ แค่เสาร์อาทิตย์ แล้วก็จากตอนหนึ่งเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีเยอะ มีแค่แบบ แปด ฉาก สิบ ฉากเอง เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆถ่ายไปได้ ไม่เร่งค่ะ
นี้พี่กบต้องพักงานของตัวเองมาดูน้องแบบเยอะหน่อยอะไรอย่างนี้
ก็เพิ่งได้บท เพิ่งได้บทประพันธ์เรื่องใหม่ไปดู เดี๋ยวต้องดูก่อนค่ะ ว่า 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 เอ่อ เราจะมีโอกาสได้ลงละครของตัวเองไหม แล้วก็ เอ่อ เวลาถ่ายทำเป็นยังไงกันบ้าง ก็ ก็ต้องดู ก็ต้องดู
พี่ปุ๊กมาช่วยดูน้อง
ยังไม่ได้มาเลยค่ะ เพิ่งถ่ายไปสองวันเอง <laughs>
เวลาเห็นน้องณดาทำงานหน้าเซตอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกตื่นเต้น
ณดาหรือเรา
น้องน้องน้องณดาน้องณดา
น้อง น้องณดาตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ขี้อายค่ะ ยังไม่กล้ามากนักอะไรอย่างเงี้ย เราก็ เอ่อ ด้วยความคุ้นเคยมากขึ้นเรื่อยๆ เชื่อว่าเขาจะทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ปลื้มใจใช่ไหมพี่กบที่เห็นแบบลูกสาว
ปลื้มมากค่ะ บอกเลย คือคนเป็นแม่ อะไรที่ลูกทำได้ ไม่ว่าเล็กว่าน้อย ว่ามากว่าใหญ่ เราปลื้มหมดค่ะ เราภูมิใจมาก
อย่างพอเขากลับมาบ้านเขามาเล่าอะไรให้พี่กบฟัง
ไม่ได้เล่าค่ะ เพราะว่าเราไปด้วยกันตลอดอยู่แล้ว
กลับมา acting อะไรให้ดูแบบยังติดอะไร
ไม่ค่ะ ก็จะ ก็จะ คือส่วนใหญ่ทำงานเสร็จกลับมาก็จะบอกเขาว่าวันนี้หนูทำตรงไหนได้ดี ทำตรงไหนไม่ได้ดี จะส่วนใหญ่จะให้กำลังใจเขาว่าวันนี้หนูทำได้ดีแล้ว เขาบอกหนูทำได้ดีแล้วใช่ไหมคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย บอกดีแล้วแต่เดี๋ยวคราวหน้าเราทำเพิ่มอีกนิดนะ ก็จะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้กำลังใจกัน
ค่ะพี่
อืมอ่ะ
พี่กบค่ะ เอ็ม วี ของพี่ดังค่ะ
โอ้โหแซ่บมากอ่ะเออหลาย
<laughs>
เป็นไงบ้าง
คนตกอกตกใจว่าแซ่บอะไรขนาดนี้เออ
ก็นิดนึง <chuckles> ต้องบอกว่า เอ่อ รับ เอ็ม วี เรื่อง รับเล่น เอ็ม วี เรื่องนี้ของน้องดัง เพราะน้องดังเองเลย คือน้องดังเนี่ย เอ่อ รู้จักกันกับพี่บุ๊กอยู่แล้ว กับทางครอบครัวของพี่บุ๊กอยู่แล้ว พี่บุ๊กก็ตอนที่จะรับเล่นเสียวอยู่เหมือนกันบอกตรงๆ เพราะว่าในลุคในภาพเราซึ่งไม่ใช่ในเรื่องอะนะคะ เราก็ต้องปรึกษากันกับทางพี่บุ๊ก พี่บุ๊กบอกว่าน้องดังเป็นเด็กน่ารักเห็นกันมานานแล้ว หนึ่ง สอง ด้วยวัยและด้วยอายุที่คิดว่าเราน่าจะทำได้แล้ว แล้วก็พอเล่นเราไม่ผิดหวังจริงๆค่ะก็สนุกแซ่บไหมล่ะคะ <laughs>
อ่าฮะ รู้สึกว่ามีความแซ่บแบบ ที่สุด
<chuckles> ก็ต้องขอนิดนึง <laughs>
เออเขาบอกว่ายอดวิวจะแตะจะแต่ล้าน
กระแสตอบรับดีรู้สึกไงบ้าง
จริงเหรอจริงเหรอ
ใช่จะล้าน
โหดีใจมากๆค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ เชื่อว่าเป็นส่วนหนึ่งเป็นเพราะแฟนแฟนของน้องดังด้วยนะคะ แล้วก็เพลงเนี้ยกบเชื่อว่าฟังแล้วมันติดหูง่าย ฟังแล้วแบบเอ้ยเพราะดีนะอะไรอย่างเงี้ย พอมาดู เอ็ม วี แล้วก็ต้องขอบคุณคนสำคัญเลย ทั้งผู้กำกับ ทั้งคุณออยธนาที่สำคัญคือน้องแป้ง เพราะว่าเราเพิ่งมาเจอน้องแป้งวันนั้น แล้วก็บอกว่าแป้งเอาเนอะสู้กันนะแป้งอะไรเงี้ย ซึ่งน้องแป้งก็ใส่เต็มที่เราก็แบบเออเราดีใจที่ได้มีโอกาสเล่นร่วมงานกันกับน้อง แล้วก็น้องดังก็ไปดูการถ่ายทำเองตลอด แล้วดังแบบขออีกนิดนะพี่ พี่กบไหวไหม
ค่ะ
ได้เลยน้อง
เห็น
ก็สนุกค่ะสนุก
อินถึงขั้นแบบว่ามีทีมกบทีมแป้งกันในเรื่อง <laughs>
อ้าวเหรอคะ <chuckles> ไม่ไม่ทราบค่ะ
เรียกว่าก็ไม่เสียแรงที่แบบรับเล่นเลยเนาะพี่กบ
ก็ผลงานทุกอันที่กบรับเล่นกบตั้งใจทำจริงๆ ถ้าผลงานออกมาดีกบก็ดีใจแล้วก็ต้องขอบคุณมากๆ ต้องถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีให้เราในการทำงานต่อไปเนาะค่ะ